การที่เราปล่อยให้ใจเราคิดทั้งวันเลยคิดโน่นคิดนี่สารพัด มันทำให้เราฟุ้งซ่านโยม ไม่มีเอกคตาจิตไม่มีจิตตั้งมั่น พอโยมอยากจะมีจิตตั้งมั่นโยมก็ไม่รู้วิธีทำอีกเอ๊ะจะทำยังไงให้มีจิตตั้งมั่นพอมาเจริญอานาปาแล้วจิตฟุ้งโยมก็รำคาญอุ้ยจิตฉันฟุ้งเนี่ยสงสัยฉันเนี่ยบาปกรรมเยอะคงทำไม่ได้ ก็ไปคิดอตินิปาตะคือสำคัญตนว่าเลวอย่าไปคิดแบบนั้น แค่คิดคือโยมก็ไม่ได้ทำ แต่โยมต้องคิดว่าเราทำได้อยู่ในวิสัยที่มนุษย์จะทำได้ มันไม่มีใครหรอกมานั่งรู้ลมหายใจแล้วมันไม่ฟุ้งมันฟุ้งทั้งนั้นแหละ คนที่เป็นพระอรหันต์มาก็ฟุ้งมาก่อน พระพุทธเจ้าก็ฟุ้งมาก่อน ท่านจึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเพราะท่านรู้นี่จิตมันฟุ้งเนี่ยมันฟุ้งเยอะเนี่ย แต่ท่านไม่ไปเป็นตัวจิต ท่านกำลังดูว่าจิตไม่ใช่ของท่าน จิตไม่ใช่ของเราท่านอุปมาจิตเหมือนลิงลิงมันจับกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้ เราก็อย่าไปเป็นมันสิ เราดูมันเฉยๆจิตที่ฟุ้งก็ไม่ใช่ของเราแต่เรากำลังฝึกมันสร้างนิสัยใหม่ให้มันให้มันเนี่ยพอใจ อยู่กับอารมณ์อันเดียวพระองค์เปรียบเหมือน การจับสัตว์6ชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงจับงูจับนกจับจระเข้จับ สุนัขจับ สุนัขจิ้งจอกจับลิง มาผูกด้วยเชือกแล้วก็ผูกเข้ากับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงพอปล่อยสัตว์ไปเป็นยังไงไอสัตว์6ชนิดก็จะยื้อยุดฉุดไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไป ป่าช้าลิงจะไปป่า ในที่สุดไอ้พวกนี้ก็จะหมดแรง เพราะมันดึงสู้กับเสาเขื่อนเสาหลักไม่ไหว มันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักดังนั้นหน้าที่ของเราคือความเพียร โยมต้องทำความเพียรทุกวันวันละนิดวันละหน่อยทำทุกวัน รู้ลมหายใจทุกวัน